ไม่เอาไม่เอา
กำลังหัดเดินเท่าไหร่นะเนี่ย
โอ้วิ่งแล้ว
ขวบสามเดือน
โอ้ยอมเดินแล้ว
ดูนะ
ไอ้นั่นสองขวบสี่เดือนไม่เดิน
โอ้นั่นไม่ยอมเดินนั่นจะอุ้มอย่างเดียว
อ่าอ๋อดีจังเลยน่ารักครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายต้องจูบต้องจูบบ๊ายบาย
เออ
โอ้ยน่ารักมากเลยเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายอ่ะเดี๋ยวรอรอจิมมี่ก่อน
เออดูนะ
โอ้โห ตาย
จะตามไม่ทันนะ
ตายละตายละ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะใส่ผ้าใบด้วย
เออ
แล้วใส่ชุดน่ารักมากเลย
เนอะเขาก็ใจแต่งตัวดูนะดูนะเดิน
อ่ะคุณตาไปไหนละคุณตาอ๋อคุณตาไปนู่นละยีราฟละโอ้ยไม่ไหวครับเหนื่อยโอ้โหนี่ได้พักละ
เหนื่อย
โอ้โห
อืม
แล้วดิ้นนะไม่ไม่ได้อยู่สุขด้วยนะจูเนียร์
อืม โอ้ยไม่ใช่อุ้มง่ายๆนะฝืนตัว
อ่า
อืม
ครับผมก็
มันไม่ยอมมันไม่ยอมเดินดูเนี่ยคนอื่นเขาก็เดินนะ
<laughs> ตัวตัวน้อยๆเขาก็เดินกันแล้ว
ไม่เดินนะ
นี่ไงเดินกันแล้ว
หรือว่าเรายังไม่ค่อยได้เอาไปไหน
อ่าเราไม่ค่อยเอาไปไหนกลัว พี่จูเนียร์ยีราฟเขานั่งด้วยอ่ะลูก ยีราฟนั่งนะ ยีราฟนั่ง
แต่นั่น
เอาหนูจะนั่งอ่ะลูกหนูจะนั่งแบบยีราฟเหรอ
มีนอ
ไหนดูยีราฟสิยีราฟ นั่นคุณยายไปละ อ้าวไปหาคุณยายดีกว่า อ๋อนี่ไงมันวนมานี่โอ้โหไม่ไหวแล้ว
อ๋อวนออกนี่เออ
นี่ครับมันวนเสร็จก็น่าจะแค่นี้นะครับจริงๆมีอีกโซนหนึ่งแต่ไม่ไหวแล้ว
เป็นกิโลเป็นกิโล
วนก็ประมาณนี้แต่ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย ไม่เด็กเด็กเรามันไม่เดินด้วยไง
<laughs>
เห็นไหมเด็กผู้ชายเมื่อกี้